สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะข้าพเจ้าจะมารีวิวแล้วก็ลองมาทานขนมอันนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ลองมาทานนะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ original ชูนะคะชูครีมนะคะ เป็นช็อกโกแลตชูครีม ไปซื้อมาโดยแบบว่าไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าเอ่อไปที่ซุปเปอร์แล้วปรากฏว่าเอ๊ะเห็นเขาเอ่อขายอยู่นะคะ แล้วก็มีเอ่อโอบาจังนะคะ คนญี่ปุ่นก็มาบอกว่าเนี่ย อ่าครั้งแรกก็คือเดินมองๆอยู่เอ๊ะลังเลเออดูเป็นช็อกโกแลตชูครีมนะ แล้วก็มีหลายรสนะคะ แล้วเออ ข้าพเจ้าก็คุยกับคุณจังว่าเอ๊ะจะอร่อยปะนะแล้วโอบ้าจังนะคะ คุณป้าคนญี่ปุ่นเขาก็เอ่อเข้ามาเอ่อคือก็เป็นลูกค้าเหมือนกันนะนะคะลูกแล้วคุณป้าก็มาบอกว่าอร่อยนะเนี่ยอะไรอ่ะเขาบอกเนี่ยเอ่อมีชื่อเสียงเลยนะ เพราะว่าเป็นพวกเอ่อพวกนักแสดงตลกของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเน้นเขาเขาบอกว่าเนี่ยกินแล้วอร่อยอะไรเงี้ยเขาจะก็เลยหยิบลองมาลองทานดูนะคะ เห็นว่าเป็นเอ่อชูครีมนะคะ จากจังหวัดชิบะนะคะของญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะของชื่อชื่อยี่ห้อHirotaนะคะนี่อ่ะ นี่นี่ค่ะแพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ จริงๆมีพลาสติกนะคะ แต่ข้าพเจ้าแกะออกซะจะได้ไม่เสียเวลาเวลาที่ว่าแกะลองทานนะคะ อืมอืมแพ็กเกจก็เป็นอย่างนี้ค่ะมา Hirota อืมนะคะ แสดงว่าเขาต้องมีหน้าร้านสมัยก่อนแน่เลย เนี่ยเป็นร้านขนมอะไรเงี้ยของ ปารีสทะเลเนี่ยของฝรั่งเศสค่ะเขาก็อ๋อตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสองสี่โอ้ น่าจะคนรุ่นเก่าจะรู้จักนะ อืม เดี๋ยวว่าจะลองดูสิเพราะว่าเห็นเขาว่าเออ เป็นคนญี่ปุ่นคน นักแสดงตลกเขาบอกว่าอร่อยอะไรเงี้ยคือออกทีวีอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยลองมาดูสิกล่องนึงนะคะจะมีสี่ชิ้นอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวลองหยิบทานดูจึ๊บ ตอนที่ซื้อมานะคะจะมีหลายรสนะคะแต่ว่าเลือกตัวนี้ค่ะนะคะเอาเป็นกล่องสีชมพูนะคะอ่ะว่าแล้วหม่ำกะ ลูกประมาณนี้ค่ะเท่า เอ่อ ชูครีมโดยทั่วไปนะคะ นะคะ ค่ะอิตาดากิมาสทานนะคะ อืม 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 จะบอกว่าข้างในเนี่ย อืม อืม เนี่ยชื่อเนื้อชูแบบเนื้อครีมอ่ะ คนเนี่ยค่ะประมาณนี้ อืม ที่ทานนี่เป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะข้างนอกก็เคลือบช็อกโกแลต ข้างในก็มีครีมช็อกโกแลตนะคะ อืม เข้าใจแล้ว คิดว่าที่เขาชอบเนี่ยก็เพราะว่าเขาใส่เนื้อข้างในอ่ะเยอะอืมเนื้อเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ อืม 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 อือฮึ ก็ถือว่า โอเคนะคะใช้ได้ คือเข้าใจแล้วเขา หนึ่งเขาเปิดมานานแล้วเขาก็ใส่แบบข้างในครีมอะเนื้อเยอะอะไรประมาณอย่างเงี้ย อ๋ออันนี้ต้องเก็บประมาณสิบองศานะคะ ต้องเก็บในที่แช่เย็นเย็นๆนะคะ อืม นี่ค่ะอ่า อืมครีมเยอะค่ะอืม อืม อืม ครีมเยอะแต่ว่า อืม เนื้อครีมโดยส่วนตัวข้าพเจ้าว่า เอ่อยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าคือให้เยอะเนื้อครีมเขาให้เยอะอืม อือฮึ ใช้ได้ค่ะอืม อือฮึ อืม อืมโอเคค่ะ อืมตัวนี้ค่ะของจังหวัดชิบะ อืม อืม ยี่ห้อHirotaค่ะ ได้ลองชิมแล้ว ที่เขาว่าออกทีวี แล้วก็นักแสดงตลกญี่ปุ่นแบบโอ้ยมีชื่อเสียงว่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ลองกับเขาแล้ว โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขอทานขนมต่อนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เงียบ กินต่อไปเงียบ